ประมาณในการพัฒนาพื้นที่ ค่อนข้างหลายโครงการนะครับ แต่มีโครงการหนึ่งที่ ดำเนินการไปแล้วได้รับเสียง จากชุมชนจากเจ้าของพื้นที่ว่าไม่สนองต่อกระบวนการตรงนี้อยู่อย่างไรนะครับ ซึ่งชาวบ้านตอนนี้ เท่าที่ทราบนะครับ วันนี้เขาไม่ไปทำงานนะครับ เขาจะรออยู่ ให้คณะกรรมการไปช่วยดู แล้วก็เขาจะสะท้อนความคิดเห็นว่าโครงการที่ได้รับออกมาอย่างนี้ จะมีความคิดเห็นอย่างไร ได้ความพึง
ผมนายเกษมศักดิ์แสนโภชน์ ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ครับ
158 ซึ่งวันนี้เรามาประชุมสัญจร ที่ห้องประชุมองค์การบริหาร
สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
นะครับครั้งหนึ่งก็คือได้พัฒนา ศักยภาพผู้สูงอายุนะครับ โดยการทำโครงการคัดกรองแล้วก็ผ่าตัดนะครับตำบลเมืองลีงได้ทะลุเข้าไปเล่นในรอบสองนะครับ แล้วก็ได้ พบกับทีมโรงเรียนสวายวิทยาคาร
และการต่างๆได้มาขุดไว้เป็นจำนวน เรียกว่าก็จำนวน
และครอบครัวเนี่ยก็เลยได้มุ่ง
ส่วนตำบลเมืองลีงนะครับ ซึ่งเป็น ทีมงานของท่านนายกประเสริฐสุข
และการต่างๆได้มาขุดไว้เป็นจำนวน เรียกว่าก็จำนวน
ที่เข้ามาแรกๆก็คือชนชาติกวย ก็มีเขมร ลาว ไทย และคนจีนซึ่งการเข้ามาอยู่รวมกันนี้ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความ
นะครับเพื่อเป็นคู่มือสำหรับให้ประชาชนทราบถึงกระบวนการขั้นตอนการให้บริการนะครับ
ให้พี่เนี่ยลองชมหนูเป็นภาษาของพี่อะค่ะเอาแบบว่าสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไงคะ
สวยมากๆต่อไปซ้ำครั้งครั้งครับ
สามครั้งครั้ง
ครับ
สามครั้งครั้งค่ะคุณผู้ชม
สำนักงาน
ได้ส่ง ทีมฟุตบอลเยาวชนและเยาวชนนะครับเข้าร่วมแข่งขันเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะ ของเด็กเยาวชนนะครับ และด้านการ
รพรเยี่ยมตรง และท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการโดยมติที่ประชุมกทจท่านอื่นเป็นอย่างไรครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็ ดำเนินการตามมติของคณะกรรมการกทจจังหวัดสุรินทร์ที่จะลงพื้นที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับการเดินทางมาครั้งนี้ก็ได้รับความ กรุณาในเรื่องของสถานที่จากนายกองค์การบริ หารส่วนตำบล เมืองลิงก็คือท่านนายกประเสริฐสุขจิตซึ่งเอื้อเฟื้อสถานที่ในการ ประชุมนะครับสำหรับระเบียบวาระการประชุมก็สรุปได้ว่า ในเรื่องของการติดตามก็จะมีเรื่องผลการสอดส่องของคณะกรรมการกทจ.จังหวัดสุรินทร์ ในรอบเดือนที่ผ่านมา ทั้ง4โซนคือ4เขต4พื้นที่ก็ซึ่งส่วนมากโครงการต่างๆก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์